มาดูตะกร้อ ป๊อกเดียวฮะ ฝั่งที่ใช้ขานี่เล่นได้2ป๊อกนะครับผม ผมก็ดูว่าง่ายนะผมตะกร้อเหลี่ยมนี่ครับนี่ครับไม้กระดานป๊อกเดียว ฝั่งขาได้2ป๊อกครับผม ยังไงฮะ ออกอีกครับผม เสิร์ฟมาออกอีกฮะ มาดูฮะ คือประมาณว่าเปิดแล้วต้องเล่นเลยนะผม ตะกร้อเหลี่ยมนี้ เพราะว่าขานี่เล่นได้แค่2จังหวะนะครับผม มาดูพี่เลี้ยงเทรนไปไหนฮะ เสิร์ฟไม้กระดานทีเดียวนี่ฮะเข้าแล้วครับผม โอ้ไม่ได้ครับผม เสิร์ฟ มาเปิด มาดูขาเสิร์ฟครับผมไม้กระดานทีเดียวมาเปิดลูกสองต้องเล่นแล้วครับผมติดไม้กระดานอีก ยังไงโอ้โห มาได้อยู่ โดดแล้วครับโอ้ โค้ชเข้าไปเทียนแล้วครับผมได้โค้ชแต้มมา ดูจังหวะนี้ครับไม้กระดานทีเดียวครับ อู้ออกครับผม เสิร์ฟเบาๆครับ ออกก็ ไม้กระดานโอ้จาเดีย ไม้กระดานปอกเดียว เอาเสียง่ายๆครับผม ไม้กระดาน มาดูครับ โอ้ไม่ได้ครับผม แปรมาก่อนครับทุบเลยครับผมอ้าวไม่ข้ามเหมือนกันฮะ โอ้ไม้นี่แน่นแน่นเกินครับ13-9ฮะ ไม้กระดาน ขานะครับห่างครับต้องเคาะมาก่อนไม้กระดาน โอ้ออกครับผม ไม้กระดานยอด เอาดีเฉยครับผมไม้กระดานโยก ออกเดียว ไม่โอ้ไม้กระดานพลาดครับลูกนี้ 10-14 ฮะ ได้อยู่ ลากกันมาไม้กระดานรอบล็อกเลยฮะ เดียวเกม เกมเรียบร้อยผมไม้กระดานก็ชนะด้วยสกอร์ 14-10 ครับผม ถือว่าขาดนะครับผม น้องสู้ไม่ได้ครับผม